กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระ วันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้องหล่อเลยคงอยู่ rank Master 1ดาว วันนี้ผมจะพาเขาไป rank Master 2ดาวจากแต้ม6,600ไป6,800นะครับน้องผู้ชม add มาครับสุดสวยโอ้ยเวอร์ add มาครับสุดสวย อย่าลืมไป add เขาด้วยนะครับน้องผู้ชมเนี่ยวิของดีครับผู้ชมคือแบบชุดตึงอ่ะ184ชุดนะครับผม ชุดนี้ก็เท่นะครับผมท่านผู้ชมขออนุญาตเลือกชุดในการขึ้น rank Master 2ดาวนะครับผม ขอประมาณนี้เลยนะครับผมไปดูปืน M4 ลั่น2 AK ลั่น2 M14 นะครับผมอุ้ยของค่อนข้างดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ย ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ของประมาณนี้ค่อนข้างดีนะประมาณนี้เลย MP5 ประมาณนี้ประมาณนี้ลูกซองเป็นลูกซองเวล3นะครับผมทำไมไม่อัพเวล4นะ เวล3กับเวล4นี่คือมันความแตกต่างมันสูงมากเลยนะครับคุณผู้ชมแนะนำว่าให้ไปเวล4เลยนะ snipe มีลั่น ชักแม็ก2นะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมขอประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ขอประมาณนี้เลย ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม6,600ไป มีตัว พอแตก
Team wipeout.
แตกหนึ่งแตกหนึ่งมาดิ สวัสดีครับโอ้ยแดงแปด
Wipeout.
มาดิ สวัสดีครับแดงแดงแดง
Wipeout.
มีว่า มาดิหัวแตก ลงหนึ่ง639หัวแตกนี่ไปยืนอะไรทำอะไรมันน่ะ มาดิครับหัวแตก มาดิ มาดิ มาดิมาดิแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แดงแดงโอ้ยแดงแปด หัวแตกแดงแดงเห็นเปล่า
Wipeout.
ซ้ายมือไปข้างหน้ามีตัวแดงแดงมาดิหัวแตก มาดิครับหัวแตกไปดิ มาดิโอ้ยแดงแดง สวัสดีครับหัวแตกโอ้ยแดงแปด มาดิจ่อหัวแม่งเลย ไอ้อุ้ยขออนุญาตขออนุญาต เอา หัวแตก หัวแตกไม่โดนมาดิตัวหนึ่ง มีตัวหัวแตก ตัวหนึ่ง มาดิมาดิโอ้ยแดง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  สวัสดีครับ ตัวหนึ่ง มีตัวสวัสดีครับ ตัวหนึ่งไอ้เฮ้ย โอ้ยกูดาว หัวแตกเจอฟาร์มาไป มาดิครับแดงแดงลงหนึ่ง มาดิมาดิครับแดงแดงลงสอง ไว้ยิงหัวแม่งเลย มีตัว ขออนุญาตยิงหลังแตก สวัสดีครับมีตัวสวัสดีครับเจออะไรดิหัวแตกไปดิ ไอ้สวัสดีครับทำอะไรลงหนึ่ง ขออนุญาตซ้ำเลย
I'm full health.
ไอ้มาดิหัวแตก อ้าวโหยโหยโหยเยอะว่ะ มาดิล็อกหัวคุณผู้ชมหัวแตกเฮ้ยเอสคิง มาดิไอ้มีตัว ฮะ เอ้าเพื่อนเหรอ โอ้โหแม่งเกมบั๊กอีกแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเอาหัวแตกก่อนนะยิงหัว มีตัว มาดิหัวแตกอุ้ยติดหัวคุณผู้ชม หัวแตก ตัวหนึ่ง มีตัวหัวแตก สวยมีตัวมา มีขอเปิดหัวคมคมมาดิหัวแตก มีตัว มาดิครับหัวแตก ตัวหนึ่ง ไอ้พี่ได้ไรหัวแตกไปดิ มาดิ มาดิครับหัวแตก มีตัวล่างเปิดหัวไปดิ ไอ้หลังมาเปิดหัวไปโหดไม่ดาวขออนุญาตสไลด์หนอนมาดิครับขออนุญาตสะกิด มาดิหัวแตกสวย มีบ่มาดิครับ แดงแดง มีบ่ ยิงไปยิงไปไม่หมดหมด มาดิไม่โดนเปิดหัว มาดิครับหัว
Oh.
มาดิหัวแตกอุ้ยเข้าหัวเม็ดเดียวอะ ว่าดิครับแดงแปดโอ้ยแลกแดงกับแดง
Dominate.
สวย ว่าดิครับหัวเข้าหัว ตัวแตกนั่นไง ว่าดิครับ ลองเอา สวย เห็นป่ะ โอ้ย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 มาดิ มาดิ ขออนุญาตชักไม้ก่อน เอามาว่าดิครับ มาดิยิงก่อนนะครับล่วงไปดิ ไอพี่ตัวมา มาดิ เดินมามาดิ เยอะจังวะ มาดิครับมาดิไม่รอดไม่รอดฮ่าฮ่า สวยมีตัวมาดิติดหัวไปห้องนึง มีตัวนั่งเหี่ยวแตกไปดิแดงๆคุณผู้ชม สวย
Double kill.
มีป่ะ มีตัวหน้าคุณผู้ชมมาดิ หัวแตกติดหัวไป ปาโหลดไป โดน สวยเฮ้ยล่วงสองเลยเหรอ มาดิครับหัวแตกไปดิ มาดิครับ เฮ้ยยิงช้าจัดเลยโอ้โหกูโดนจำหัว หลังมามาดิ มาดิครับโอ้ยแดงแปด ไอ้ให้ไว้วะ เอาชิบหายเอาชนไอ้วอทำไมชิบกูดาว
บอกให้มาเอาเนี่ย
หัวแตก ลองนึง
ไปตั้งไอ้บอลตามทำไมแล้ว
ไอ้วอตามมาแล้ว เอาชิบหายล่างมีตัว
วันนี้ฉีดยาให้นะพี่
เอามาดิเอามาดิแรกเลยอะแตก มาดิ ร่วง มีตัวไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เลยได้ได้ได้หัวแตกแดงแดง ไอ้ให้โดนดัก ไอ้มันจะจ่อผมแบบไม่รู้มาดิครับแดงแดง มีเปล่า ไอ้สายมา สวัสดีครับหัวแตกเกือบดาวผมเนี่ยเกือบดาวเฮ้ยระเบิดมาสวัสดีครับสไลด์หนอนสวัสดีครับลงหนึ่ง มีตัวมาขออนุญาตซ้ำก่อนเลยละกันโอ้ยนี่มันซองม่วงเหรอมาเด้ล่วงหนึ่ง ขออนุญาตซ้ำเลย
Triple kill.
ขออนุญาตลำเดียวขออนุญาตลำให้ดูขออนุญาตลำให้เห็นขวามา มาดิครับโอ้ย2 เมตรไม่ดาว ล่วงแล้ว3 เมตรมาดิขออนุญาตลำให้เห็น 1-4 วะเนี่ยมาดิโอ้โหอัดตัวหลังเออมาดิครับโอ้ยยิงไม่โดนมาดิครับ มาดิครับโอ้ยยิงไม่โดนอะไรวะ มาดิ200 เมตรอะเจอหน่อย100 เมตร100 เมตรของแท้ IP ด้วย หลังมาเหลือตัวนะ มาดิเอามาดิ มาดิครับโอ้ย ยิงไม่ดาว มาดิ แม่งยิงไม่ดาวเลยท่านผู้ชม เหมือนนี่ไอ้นี่ไง มาดิหลังแตกเอามาดิ โอ้ยลำอย่างนาน
Rampage.
ไม่มีเพื่อนมาช่วย มาดิหัวแตก นี่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะว่ะ
Need equipment.
ไอ้มีตัวแดนมาสวัสดีครับ มาคิวฟรี <laughs> ขอบคุณครับได้คิวฟรีเฉยแล้วคุณผู้ชม
Killing spree.
สวย ไอ้ตัวข้างบนนี้นะมันน่าเล่นนะไอ้ตัวข้างบนน่ะนั่นน่ะมันยิงมาแล้วมาดิหัวแตกไปดิ สายมาสายมา
Sorry.
มาดิครับ ฮะหลังอุ้ยแม่งหลังเสื้อสวัสดีครับ มาดิครับ มาดิโอ้ยเม็ดสุดท้ายเข้าหัว สวย มาดิออกมาดิจำหัวจำหัวแดงแตกไปดิมาจำเหรอ ขออนุญาตซ้ำเอาซ้ำทำไมไม่ตายอ่ะ โอ้โหกูตายแทนโอ้อะไรวะ โอ้โดน เฮ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมยิงซ้ำหัวแม่งไม่ตาย แล้วมันเปิดโอกาสให้มันยิงสวนผมอ่ะโอ้ดูดิมันแอ้งผมใส่ผมเลยเอาทั้งที่ผมยิงมันล้มอ่ะ ไม่ทำอะไรวะ มีตัวโอ้แตกสวยมาดิ ลวงหนึ่ง มีตัวสวัสดีครับโอ้แตกเข้าหัวไหม มีเปล่า มาดิตัวแตกสวย
Don't take me, don't take me.
โอ้ยแม่งเยอะว่ะไอ้วอดิโอ้โหแม่งไอ้วอแม่งไม่ปักให้ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจาก 6,600 ไป 6,800 นะครับก็ 6,854 ก็200กว่าแต้มนะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างกับ ID เนี้ยหล่อรวยคุงนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย